ท่ามกลางโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ได้เวลาติดอาวุธทางปัญญา ก้าวสู่โลกอนาคตอย่างทรงพลัง โดยทีมพิธีกรและผู้ประกาศข่าว มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ทั้งข่าวสังคม เศรษฐกิจ การเมือง สิ่งแวดล้อม สุขภาพ กีฬา บันเทิง และเทคโนโลยี เอ ไอ ทั้งในและต่างประเทศทั่วโลก รู้ทันข่าว ก้าวทันโลกไปด้วยกัน กับสถานีแห่งความรู้ โอกาสและความสำเร็จ UTCC Station ขับเคลื่อนโดยผู้บริหารสถานีที่เปี่ยมไปด้วยศักยภาพ พร้อมเปิดตัว ห้า รายการที่จะมาสร้างความรู้ความบันเทิง และความทันสมัยที่เชื่อมต่อกับ เอ ไอ ก้าวล้ำในข้อมูลข่าวสาร โหนเศรษฐกิจ รายการเล่าข่าวเศรษฐกิจที่อัปเดตไปตามสถานการณ์เศรษฐกิจไทย เศรษฐกิจโลก สร้างสรรค์สังคมยั่งยืน ครูโบปั้นแบรนด์ รายการที่พร้อมให้ความรู้เรื่องแบรนด์กับทุกคนทุกกลุ่มบนโลกธุรกิจ ทันเทรนด์มาคอม รายการที่จะนำเสนอทุกเรื่องราวของการสื่อสารด้านการตลาดทั้งในและต่างประเทศ UTCC Brunch News สะท้อนภาพรวมของสังคมไทยสังคมโลกให้ทันตามกระแส สนามเด็กเล่น รายการที่รวมความหลากหลายผลงานของนักศึกษาที่นำเสนอถึงความสนุกของการแข่งขัน พาเที่ยว เรียลลิตี้ ที่แสดงศักยภาพของคนรุ่นใหม่ ใส่ใจในทุกข่าวสาร UTCC Station จะเป็นสถานีแห่งความรู้ที่จะอยู่คู่กับทุกคนในทุกช่วงเวลา รู้ทันข่าวก้าวทันโลกไปด้วยกัน กับสถานีแห่งความรู้ โอกาส และความสำเร็จ UTCC Station